สามารถรับชมได้ทุกวัย และนี่คือสูตรสร้างสรรค์ที่จะเติมเต็มชีวิตครับ สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับหนึ่งในความสุขของคนทำอาหารนะครับก็คือการที่ได้เห็นคนที่รับประทานอาหารของเราเนี่ยมีความสุขมีสุขภาพที่แข็งแรงครับในช่วงปีใหม่นี้นะครับอยากจะบอกว่าไม่ต้องไปรับประทานอาหารข้างนอกหรอกครับทำอาหารอยู่ที่บ้านทานเองดีกว่าครับและถ้ายังคิดไม่ออกนะครับว่าจะทำอะไรดีวันนี้ผมมีไอเดียของอาหารสังสรรค์ง่ายๆมาฝากครับจะเป็นเมนูอะไรกันบ้างเราเข้าครัวกันเลยดีกว่าครับ เมนูนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำหมูบดห่อไข่ทอดครับเมนูนี้เป็นแรงบันดาลใจจากเมนูไข่ของอังกฤษที่มีชื่อว่า Scotch Egg นะครับ Scotch Egg เนี่ยปกติแล้วจะเป็นไข่ต้มนะฮะแล้วเขาก็จะคลุมด้วยหมูสับซึ่งหมูสับเนี่ยเขาเอามาจากไส้กรอกหมูของเขานะครับแต่วันนี้เราจะทำให้แตกต่างครับเพราะว่าหมูบดของเราจะปรุงรสสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ นอกจากนั้นนะครับตัวไข่ต้มของผมเนี่ยผมต้มแบบยางมะตูมนะครับเอาละครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาเตรียม เจ้าตัวหมูบดปรุงรสของเราก่อนนะครับระหว่างที่เราคอยให้ไข่เนี่ยเย็นสนิทนะครับผมใช้ไข่ทั้งหมด2ฟองนะครับ แล้วก็ใช้หมูบดนะฮะไข่ฟองแรกเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปแช่กับเกล็ดขนมปังก่อนนะครับเพราะว่าเราจะเพิ่มความนุ่มนวลให้กับตัวเนื้อหมูของเรานะครับเราจะใส่เกล็ดขนมปังลงไปด้วยดังนั้นในเมนูนี้เนี่ยเกล็ดขนมปังจะมีอยู่2ที่ครับที่แรกก็คืออยู่ในเนื้อสัมผัสของตัวหมูสับนะครับหมูบดอีกที่หนึ่งก็คือคุมอยู่ด้านนอกนะครับสำหรับตัวแรกที่เราจะไปผสมกับเนื้อหมูบดนะครับเราใช้เกล็ดขนมปังนะครับ จำนวน30 กรัมครับ ตอกไข่ลงไปครับผม ฟองเดียวก่อนนะครับ คนให้เขาเข้ากันนะครับแล้วเราพักไว้ก่อนครับในตัวเนื้อหมูนะครับมีกะหล่ำปีเราซอยให้เป็นเล็กๆปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยเล็กน้อยครับซอสทงคัตสึนะครับเราใส่ลงไป2ช้อนชาครับ ตัวเกล็ดขนมปังนะฮะที่เราชุบกับไข่ไว้นะครับใส่ลงไปครับผมแล้วเราก็เคล้าให้เข้ากันครับส่วนประกอบต่อไปนะครับผมจะทำตัวแป้งเปียกนะครับ ก็จะมีส่วนประกอบของไข่ไก่1ฟองครับน้ำ80 กรัมนะครับ แล้วก็แป้งสาลีครับ เวลาที่พลทอดนะครับน้ำมันเดียวเลยที่พลใช้ก็คือน้ำมันรำข้าวครับเพราะว่าน้ำมันรำข้าวสามารถทนความร้อนได้สูงนะครับจึงมั่นใจว่าปลอดภัยนอกจากนั้นก็ยังดีต่อสุขภาพด้วยนะครับเพราะว่ามีสารตามธรรมชาติไฟโตสเตอรอลอยู่สูงซึ่งช่วยลดคอเลสเตอรอลตัวร้ายในร่างกายของเราด้วยนะครับระหว่างที่เรา warm น้ำมันนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมทอดเลยครับเกล็ดขนมปังอีกเช่นเดิมนะครับสำหรับเกล็ดขนมปังคุณผู้ชมลองดูนะฮะ ที่พลใช้เนี่ยสีค่อนข้างจะขาวนวลทีเดียว ต้องบอกนะครับว่าขาวแบบนี้ไม่มีสารฟอกขาวนะหลายๆคนจะเข้าใจเอ๊ะ ขาวอย่างนี้มีสารฟอกขาวมาไม่มีนะครับทอดและกรอบนานไม่อมน้ำมันนะครับเกล็ดขนมปังประเภทนี้นะครับถือเป็นเกล็ดขนมปังแห้งเวลาที่คุณผู้ชมอ่านพวก recipe แล้วเจอคำว่าเขาบอกว่าใช้ panko นะครับ panko breadcrumb คือประเภทนี้เพราะว่าเกล็ดขนมปังบางครั้งเขาก็จะบดจากขนมปังสดนะครับอันนี้จะเป็นแบบที่แห้งแล้วนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามา ปอกไข่เลยครับ สำหรับสูตรนี้เราทำทั้งหมด4ฟองครับไข่ของเราตอกเสร็จแล้วนะครับ คุณผู้ชมแบ่งส่วนประกอบนะฮะเป็น4ส่วนเท่าๆกันนะครับ ตัวแป้งเปียกที่เราทำไว้นะครับ น้ำมันนะครับที่เราใช้ทอดอยู่ที่อุณหภูมิ160องศาครับใช้เวลาทอดประมาณ5นาทีครับ เอาละครับหั่นครึ่งก็เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับและนี่ก็คือเมนูสร้างสรรค์เมนูแรกที่พลนำมาฝากนะครับกับเมนูหมูบดห่อไข่ทอดครับ
ก๋วยเตี๋ยวอร่อย ใครๆก็ชอบ แต่ถ้าใส่ใจคุณภาพอีกหน่อย ใครๆก็ยิ่งชอบ
หม้อก๋วยเตี๋ยวตราหัวม้าลาย เนียบทุกจุดทนทาน ไร้สารตะกั่ว
สั่งเลย ไร้สารตะกั่วนะเธอ
ประทับคุณค่า ประทับตราหัวม้าลาย
โรงเรียนของเราทั้งอาคารนะคะท่วมพื้นค่ะ หนังสือกระจัดกระจายถูกน้ำท่วมหมด หลังคารั่วนะคะ เวลานักเรียนเรียนเนี่ยน้ำก็หยด เด็กๆก็ยังมีความมุ่งมั่นในการที่จะมาเรียนก็ทำให้คุณครูทุกคนเนี่ยค่ะมีกำลังใจเป็นคุณครูมืออาชีพต่อไปค่ะ ครูก็นึกถึงบริษัทใจดีบริษัทหนึ่ง ซึ่งเขามีความห่วงใยต่อการศึกษาของประเทศชาติตลอดมา
ด้วยความห่วงใยจากเรา บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด
สนับสนุนโดย น้ำมันรำข้าวขิงโอริจินอล 5,000 ppm ผลิตภัณฑ์ฟาร์มเฮาส์พาสต้าแอคเนซี่
งานเลี้ยงสังสรรค์นะครับยังไงก็จะต้องมีพาสต้าครับเพราะว่าเป็นเมนูที่ทานง่ายและทุกคนก็หลงรักนะครับเราจะทำพาสต้าให้ดูตระการขึ้นนิดหนึ่งนะครับโดยใช้เส้นที่มีชื่อว่าตักเลียตาเล่นะครับเขาจะมีลักษณะที่เป็นคล้ายๆกับเส้นสดนะครับเพราะมีส่วนประกอบของไข่และโดยเฉพาะวันนี้ตักเลียตาเล่ที่ผมใช้เนี่ยนะครับมีส่วนประกอบของสมุนไพรอยู่ด้วยนะครับจึงมีสีที่สวยนะครับออกเขียวๆอ่อนๆนะฮะผมจะทำตักเลียตาเล่นะครับรับประทานกับสเต็กเนื้อพริกไทยดำนะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราต้มเส้นกันก่อนเลยนะครับน้ำเดือดแล้วใส่เกลือเยอะๆครับผม แล้วเราก็จะเอาเส้นลงไปต้มนะครับสำหรับเส้นที่มีไข่นะครับจะใช้เวลาไม่นานนะครับเช่นตัวตักเลตาเล่เนี่ยนะครับจะใช้เวลาในการต้มแค่5นาทีเท่านั้นครับเราใช้เส้นทั้งหมดนะครับ200 กรัมครับผม ในขณะเดียวกันนะครับระหว่างต้มเส้นเดี๋ยวเราก็จะย่างเนื้อไปด้วยนะครับใช้กระทะนอนสติ๊กครับผม เนื้อของเรานะครับ ก็ปรุงด้วยเกลือ แล้วก็พริกไทยครับ ใส่น้ำมันลงไปก่อนนะครับ1ช้อนโต๊ะครับ เราก็จะมีเนยด้วยนะฮะ ระหว่างที่เราคอยกระทะของเราร้อนนะครับเราก็จะมาเตรียมหั่นผักเอาไว้นะครับมีเห็ดนะฮะเห็ดก็ซอยบางๆครับ เนยกับน้ำมันของเราร้อนดีแล้วนะครับใช้ความร้อนสูงนะฮะไม่ต้องลดไฟใส่เนื้อลงไปเลยครับนำลงไปจี่ด้านหนึ่งประมาณสัก1นาทีนะครับพอแล้วฮะหอมนะครับเราใช้ประมาณแค่ค่อนลูกนะครับซอยบางๆครับผม กระเทียมนะครับสับหยาบๆครับ ชิ้นเนื้อของเรานะฮะ1นาทีแล้ว กลับด้านครับ ใส่หอมใหญ่ลงไปนะครับ เนื้อนะครับไม่ต้องสุกมากครับหยิบขึ้นมานะฮะมาพักไว้ก่อนครับ หอมนะครับเรามาผัดกับเนยนะฮะที่เราใช้ย่างเนื้อนะครับโดยใช้ไฟต่ำๆนะครับผัดให้หอมนุ่มดีประมาณ5นาทีครับ สำหรับเส้นพาสต้าของเราได้แล้วนะครับตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำไว้ น้ำมันนะครับเล็กน้อยครับเกลือพริกไทย เคล้านะครับให้เข้ากันครับ หอมเริ่มนุ่มแล้วนะครับเราใส่เห็ดลงไปครับใส่กระเทียมครับใส่พริกไทยอ่อนครับ เร่งไฟครับผม เรามีพาสเล่นะฮะเดือดส่วนที่เป็นใบๆนะครับ ไวน์ขาวครับผม แล้วเคี่ยวส่วนประกอบต่างๆกับไวน์ขาวนะครับให้งวดลงประมาณครึ่งหนึ่งครับในระหว่างนี้นะครับเนื้อของเรานะฮะพักมาสักแป๊บหนึ่งแล้วครับเราสไลด์นะครับ หลังจากที่ไวน์ระเหยไปแล้วนะครับเราใส่เนื้อกลับลงไปฮะปรุงรสเพิ่มนะครับก็จะมีมัสตาร์ดครับมีซอสเปรี้ยวนะครับแล้วก็มีครีม น้ำสต๊อกนะฮะเป็นสต๊อกเนื้อเล็กน้อยนะครับ พอซอสเดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็ใส่เส้นพาสต้าลงไปครับ ปรุงรสด้วยเกลืออีกครั้งหนึ่งครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสุดท้ายนะฮะ ก็ตักใส่จานสวยๆครับ โรยด้วยพาสเล่นะครับแล้วล่ะ พร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วครับใช้เวลาไม่นานนะครับแล้วก็เป็นเมนูจานพาสต้าที่มีความพิเศษซ่อนอยู่ด้วยนะครับและนี่ก็คือตักเลียตาเล่กับสเต็กพริกไทยครับ
คุณว่าอาหารรักเราแค่ไหน มะเขือเทศให้สิ่งดีๆต่อร่างกาย หน่อไม้ฝรั่งก็ให้ประโยชน์ ปลาทะเลก็เหมือนกัน ให้อาหารรักคุณมากขึ้น ปรุงด้วยน้ำมันรำข้าวคิงชนิดโอริซานอล 5,000 ppm ช่วยเพิ่มคุณค่าให้กับทุกจานโปรด คิง คุณประโยชน์เพื่อคุณ
ก๋วยเตี๋ยวอร่อย ใครๆก็ชอบ แต่ถ้าใส่ใจคุณภาพอีกหน่อย ใครๆก็ยิ่งชอบ
หม้อก๋วยเตี๋ยวตราหัวม้าลาย เนียบทุกจุดทนทาน ไร้สารตะกั่ว
สั่งเลย ไร้สารตะกั่วนะเธอ
ประทับคุณค่า ประทับตราหัวม้าลาย
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ตราเฮอริเทจหนังสือ Candyman ผลิตภัณฑ์ตราแมคคอมิก
งานสังสรรค์นะครับจะรื่นรมไม่ได้เลยถ้าเราไม่มีเค้กอร่อยๆครับเค้กตัวนี้ทำไม่ยากส่วนประกอบไม่เยอะนะครับใช้เวลานานนิดนึงเพราะเราจะทำตัวเมอแรงนะครับซึ่งเค้กตัวนี้มีเมอแรงเป็นส่วนประกอบหลักครับมีชื่อว่าเมอแรงช็อกโกแลตฮาเซลนัทเค้กครับ การที่เราใส่ฮาเซลนัทเข้าไปนะครับต้องบอกว่าเพราะว่าฮาเซลนัทเนี่ยเป็นถั่วที่มีประโยชน์มากมายนะครับแม้ว่าจะไม่ใช่ถั่วบ้านเราเนี่ยแต่ก็หาซื้อได้ง่ายครับคุณผู้ชมเวลาที่เราซื้อฮาเซลนัทดิบมานะครับตรงผิวของถั่วเนี่ยครับเขาจะเป็นสีน้ำตาลตรงส่วนนี้นะครับเราจะลอกออกก่อนนะฮะ ซึ่งวิธีการลอกนะครับก็ทำได้โดยการที่เราจะต้องนำถั่วไปอบนะครับ สำหรับถั่วฮาเซลนัทนะครับเราจะใช้125 กรัมครับเอาแล้วล่ะแล้วเราก็นำไปอบนะครับสำหรับการอบเนี่ยเราใช้อุณหภูมิ170 องศาใช้เวลา8 นาทีครับระหว่างที่เราอบถั่วนะครับเราจะมีส่วนผสมของช็อกโกแลตที่อยู่ในเนื้อเมอแรงด้วยนะครับผมใช้ ดาร์กช็อกโกแลตนะครับ ก็ประมาณบาร์หนึ่งได้นะครับ บาร์หนึ่งก็100 กรัมนะฮะเราจะเอาเข้าไมโครเวฟนะครับหักเลยก็ได้นะฮะ ใช้ไฟวัตต์ต่ำๆนะครับให้ช็อกโกแลตค่อยๆละลายครับ เอาละครับช็อกโกแลตเริ่มละลายแล้วนะฮะเราเอาออกมาแล้วเราคนต่อได้ครับคนประมาณครึ่งนาทีช็อกโกแลตก็จะละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะครับแล้วก็พักให้เย็นลงครับในการทำเมอแรงเค้กนะครับเดี๋ยวเราจะต้องมาเตรียมถาดอบนะฮะเราใช้ทั้งหมด2ถาดนะครับแล้วก็เตรียมกระดาษไขนะครับสำหรับตัวกระดาษไขนะฮะให้เราเอาจานวงกลมนะครับขนาดประมาณ7นิ้วนะครับแล้วก็วาดวงกลมลงบนกระดาษนะครับแผ่นหนึ่งเนี่ยมี1วงอีกแผ่นหนึ่งมี2วงนะครับเพราะเราจะทำเค้กเป็นทั้งหมด3ชั้นนะครับแล้วสำหรับด้านที่มีรอยปากกานะฮะให้เราคว่ำลงนะครับลงบนถาดครับสำหรับการทำเมอแรงเนี่ยเราจะต้องใช้แต่เฉพาะไข่ขาวครับไข่ไก่นะครับ เราใช้ทั้งหมด4ฟองครับเดี๋ยวเราก็จะใช้โถผสมครับเราจะตีด้วยเครื่องนะครับหัวตีตะกร้อ โถตีเนี่ยต้องสะอาดครับผม เราจะมาแยกไข่แดงไข่ขาวนะครับ เดี๋ยวเราเอามาพักไว้ก่อนนะครับ สำหรับตัวถั่วของเรานะครับหลังจากที่เราอบได้8นาทีแล้วนะครับนำออกมาจากเตาอบใส่ลงไปในผ้าสะอาดนะครับแล้วก็ถูไปถูมาเพื่อให้เปลือกของเขาหลุดออกเทลงใส่ในกระชอนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็พักถั่วฮัสนัทให้เย็นลงแล้วก็สับหยาบๆครับเรามาตีเมอแรงกันเลยครับ ไข่ขาวใส่เข้าไปในเครื่องได้เลยนะครับแล้วเราก็ตีขึ้นมาให้ประมาณตั้งยอดอ่อนก่อนครับ หลังจากตั้งยอดอ่อนแล้วนะครับลดความเร็วลงนิดนึงครับแล้วเราค่อยๆใส่น้ำตาลลงไปทีละช้อนครับ ใส่ลงไปจนหมดนะครับ เร่งความเร็วแล้วก็ตีให้เมอแรงของเรามีลักษณะที่เงาแล้วก็ขาวดีครับ ใช้ได้แล้วครับ เมอแรงสวยๆนะฮะเสร็จแล้วนะครับเราจะใส่กลิ่นหอมนะครับอันนี้เป็นกลิ่นอัลมอนด์นะครับและอันนี้ก็เป็นวานิลาเวลาที่เราซื้อหานะครับลองสังเกต